หน่วย สัตว์โลกน่ารัก
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้กลับมาพบกับครูแมวอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยสัตว์โลกน่ารักเรื่อง อาหารของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูแมวก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เหมียวเหมียวมามามาจะคลุกข้าวปลาให้เหมียวกิน ห้องห้องจะคุยร้องดินจะคงอยากกินจะคงจะหิว กากาเจ้าเป็ดน้อยดูสิทยอยกันมาเป็นทิว อูดอูดเจ้าอูดคงหิว วิ่งตัวเปลิวมาตามคันนา กุ๊กกุ๊กไก่ของฉันดูสิมันเที่ยวมองหา เดี๋ยวต้องให้อาหารปลามัวชักช้าว่าไม่ทันการ ฉันรักพวกสัตว์เลี้ยงมันช่วยเพียงให้ใจชื่นบาน โดยเฉพาะเจ้ากุยตัวนั้นมันเป็นเพื่อนฉันตลอดเวลา เหมียวเหมียวมามามาจะคลุกข้าวปลาให้เหมียวกิน ห้องห้องจะคุยร้องดินจะคงอยากกินจะคงจะหิว กากาเจ้าเป็ดน้อยดูสิทยอยกันมาเป็นทิว อูดอูดเจ้าอูดคงหิว วิ่งตัวปลิวมาตามคันนา กุ๊กกุ๊กไก่ของฉันดูสิมันเที่ยวมองหา เดี๋ยวต้องให้อาหารปลามัวชักช้าว่าไม่ทันการ ฉันรักพวกสัตว์เลี้ยงมันช่วยเพียงให้ใจชื่นบาน โดยเฉพาะเจ้ากุยตัวนั้นมันเป็นเพื่อนฉัน ตลอดเวลา
ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ต่อไปคุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้อาหารของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
รัก แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อาหารของสัตว์ สัตว์ก็เหมือนคนเรานี่แหละค่ะ ต้องรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายเติบโต และสัตว์แต่ละชนิด ก็มีอาหารที่สัตว์ชนิดนั้นๆชอบทาน เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดชอบทานอะไรกันบ้าง งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เมียวเมียวเมียว แมว เด็กๆทราบไหมคะว่าแมวชอบกินอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ แมวชอบกินปลา เห็นปลาที่ไหนไม่ได้เลย แมวเนี่ยวิ่งเข้าใส่แน่นอน ต่อไป หมา หรือสุนัข เด็กๆว่าหมาที่บ้านของเราชอบทานอะไรคะ บางบ้าน ก็ให้น้องหมาของเราเนี่ย ทานอาหารเหมือนกับคน ทานข้าว ทานเนื้อสัตว์ หรือบางบ้านก็เลี้ยงน้องหมาด้วยอาหารสุนัข แต่รู้ไหมคะว่าของโปรดของน้องหมาเนี่ยคืออะไร กระดูกค่ะ น้องหมาชอบทานกระดูกค่ะ แต่กระดูกก็อันตรายต่อลำไส้ของน้องหมานะคะ ถ้าน้องหมาทานกระดูกมากๆ อาจจะทำให้ลำไส้ของน้องหมาของเราเนี่ยอักเสบได้ ต่อไปกระต่าย เด็กๆว่ากระต่ายชอบทานอะไรคะ ถูกต้องค่ะ กระต่ายชอบทานแครอท หรือผักชนิดต่างๆ แต่ของโปรดของกระต่ายก็คือแครอท หนู เด็กๆคงจะทราบใช่ไหมคะ ว่าหนูเนี่ยชอบอยู่ในที่สกปรก กินของสกปรก บางทีก็กินของจากขยะ เศษอาหารต่างๆ แต่ของโปรดของหนูคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ ถูกต้องค่ะ ของโปรดของหนูก็คือเนยหรือชีส เต่า เด็กๆทราบไหมคะว่าเต่าชอบทานอะไร ถูกต้องค่ะ เต่าชอบทานผักบุ้ง แต่เต่าไม่ได้ทานแค่ผักบุ้งนะคะ จริงๆแล้วเต่าทานผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ เต่าอาจจะชอบทานถั่วฝักยาว หรือผักชนิดต่างๆ หมีแพนด้า หมีแพนด้าชอบทานอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมีแพนด้าทานใบไผ่เป็นอาหาร หมีแพนด้าสามารถเคี้ยวใบไผ่ได้ทั้งวันเลย เพราะเป็นอาหารของโปรดของหมีแพนด้าเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทราบไปแล้วว่าสัตว์แต่ละชนิดชอบทานอะไร แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบทานอะไร และทานของมีประโยชน์หรือเปล่า สัตว์แต่ละชนิดทานของมีประโยชน์ก็ทำให้สัตว์เจริญเติบโต เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
เป็นไงมั่งคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้อาหารของสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทกันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูแมวก็ยังมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อที่1นะครับผมคำใบ้คือคำว่าทะเลทรายตัวเลือกมาเลยครับกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูให้เวลาคิด8วินาทีนะครับพร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลานะครับผมคำตอบก็คือข้อกอไก่ทะเลทรายคู่กับอูฐ ข้อที่2นะครับสัตว์เลื้อยคลาน เฉลยข้อที่2นะครับคำตอบคือข้อคอควาย ข้อที่3ครึ่งบกครึ่งน้ำ คำตอบข้อที่3นะครับงองู ข้อที่4สัตว์ปีก หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ ข้อที่5บนบก คำตอบข้อที่5นะครับผมกอไก่ ข้อที่6มีแสงสว่าง เฉลยข้อที่6นะครับคำตอบคือขอไข่หิ่งห้อย ข้อที่7ออกลูกเป็นไข่ เฉลยข้อที่ 7 นะครับคำตอบคือคอควายไก่ ข้อที่ 8 มีขาเท่ากับ2บวก2บวก4หมดเวลานะครับคำตอบก็คือ 8 ขาแมงมุมคอควาย ข้อที่ 9 สัตว์มีพิษ คำตอบข้อที่ 9 นะครับงองู ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 10 ไม่มีกระดูกสันหลัง หมดเวลานะครับเฉลยข้อสุดท้ายก็คือกอไก่
เด็กๆก็ได้เล่นเกมกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้อาหารของสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนอาหารของสัตว์เลี้ยงกันค่ะ แมวกินปลานะคะ สุนัขหรือว่าหมาค่ะ กินอาหารเม็ด ข้าวและกระดูกเป็นอาหารนะคะ กระต่ายค่ะ กระต่ายกินแครอทนะคะ เต่า เต่ากินผักบุ้ง หนูกินชีส กินเนยนะคะ หมีแพนด้ากินไม้ไผ่เป็นอาหารค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้อาหารของสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วนะคะ แล้วสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ กินอะไรเป็นอาหารคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมให้อาหารของสัตว์เลี้ยงเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องกินอาหารเหมือนกับเด็กๆค่ะ ท้ายคลิปนี้คุณครูแมวก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ แล้วอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยสบู่หรือว่าเจลล้างมือค่ะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแมวใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ